ทุกคนวันนี้เฮาสิไปเข้าป้าหมักแข้งไปตัดหมักแข้งกันเนาะทุกคนคือสุดเขาต้องพร้อมก่าการเก็บมักซิดาเนาะเพราะว่าหมักแข้งมันคายเนาะทุกคนเขาก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกเนาะทุกคนไปเบ่งน้ำกันเลยอุปกรณ์เขาก็จะมีมีตัดทุกคนกับเข่งไปไป่ไปน้ำกัน อันนี้เฮากำลังไปหาต้นหมักแขงนะทุกคนปกติมันแถวนี้นีเต็มแต่มมกแขงแล้วนี้ตัดทิ่มแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเพี้ยะนะเป็นเพี้ยกระดิตัดทิ่มก็เหลือจะจะเหลือน้อยหนึงแล้วก็จะเหลืออยู่แถวคลองลุมพน,น่ะทุกคน นี่ฮอตแล้วจะเป็นบหลายเนาะพอฮอตปุ๊บหลากก็จะเขี่ยเก็บเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้มันอยากสวยแล้วเนาะคือแปดโมงป่ายเก้าโมงย่างแล้วทุกคนคือเมื่อเช้านี้ลาา่ะค่ะไปเก็บมักซีดาเนาะเก็บซีดาแล้วจึงมีเวลามาเก็บมักแขงเนาะทุกคน แล้วเขากะเขี่ยวเก็บนะทุกคนพะวายานอันมันสวยเกินไปเไปสียไปทรงให้แมมค่าอยู่ตลาดนะทุกคนลาก็เก็บเองคนเดียวมื่อนี้แม่บ่บได้มาสวยเนาะแม่ก็ไปเก็บมักเพ็ดนะทุกคนคือแยกง่ายกันเก็บเพราะว่าผักมันมีหลายชนิดนะทุกคน ป้าทุกคนต้นนี้นะมากเป็นลายแท้หลายวานะทุกคนคือแต่ละต้นน่ะหน่อยเดียวไม่ยอมาม่ยมนะทุกคนต้นนี้นี่มากหลายเลยมาแขงเนาะนกำลังงามพอดีนะทุกคนพอดีกําลังพอดีเป็นเก็บไปขายเนาะของฮาวเวอร์แนใส่เคมีนะทุกคนออร์แกนิกแท้อินซีมันก็จะเลยขี้ลายแนวน้อยหนึ่งนี่ โอ้โหมากเลยก่ะพอดีกับเจ้วกับปนนี่ทุกคนนี่มือนี้ถึงว่าจะสวยแล้วเป็ดกเกาโมงแล้วเนะทุกคนแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมืดเคริ้มอยู่เพราะว่ามือนี้มีฝนตกน้อยนึงนะทุกคนฝนตกปอยๆแต่ว่าอากาศก็ร้อนเอาทุกคนเนาะบยเย็น มันฮอนเอาฝนเนาทุกคนลากะเก็บไปคนเดียวเนาทุกคนบางต้นกับเป็นล้าลายบางต้นกับเป็นไม่ยองไม่แยงเนาทุกคนเพราะว่าเพียมันอยากเข้าเนาะคือตะกี้นี่ของที่ลาเก็บอยู่นี่เป็นล้าลายทุกคนเนาะที่ลาไทยอยู่ต้นคลิปให้เปิงแต่เดี๋ยวนี้นคือเหลือหน่อยแล้วเนาทุกคนเพราะว่าเพียเข้าเลาก็ตัดทิมเนาทุกคน เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะทุกคนทีลากเก็บอยู่เป็นคองทั้งเทิงเด้อแต่วายังคองทั้งลุมนะทุกคนนี่ทุกคนได้ซ้ำนี้คองเทิงเดียวเขาไปตัดต่อยูคองทั้งลุ่มนะทุกคนก่อนไปกะทายภาพบรรยากาศทงไฮทงนาคอกเป็ดคอกไก่อีพอไฮเบิงนะทุกคนอันนี้กะอีพอเราเป็นคนเลี้ยงหนะับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะทุกคน เลี้ยงตามภาษาผู้เทาเป็นาันละนะทุกคนหอดงามขายเพ่อนกเก็บไปขายอยู่ตลาดเนาะอันนี้ต้นมะฮง,งอีเมกับเป็นลายหลายเนาะทุกคนอันนี้กับเป็ดเนาะพอกเป็ดทุกคนเอาไปยางเบ่งบรรยากาศสวนไปเรื่อยๆเลย แถวนี้ก็จะเป็นต้นพักค่นะนกคนอันนี้ก็ปลูกไว้ไปขายคือการอีเมลแล้วก็เก็บตัดไปขายตลอดนทุกคบางช่วงก็ได้ราคาบางช่วงกับโบได้ราคานทุกคขึ้นตามราคาท้องตลาดเลยนี่อันนี้ก็คือปลาหมักแข้งเฮาอยู่คลองทั้งร่มนทุกคตัวนี้แมมมันจะใกล้ท้องนานทุกคนใกล้ท้องนาแล้วก็อีกฝากหนึ่งก็มีปลากล้วยนทุกค หลาก็จะเก็บไปเนาะคอยเบิงคอยแยงไปเทือละต้นทุกคนบางเทือมันกัแบบ มันรีมันซ่อนอยู่ตามใบะนะทุกคนเหากับโบเห็นะนะต้องได้ซองต้องได้โจบ๊บเปิ่งคักๆได้บางเถื่อมันถึงจะเห็นนะทุกคนอันนี้ก็เก็บแล้วๆทั้งสองคลองนะทุกคนเถืออ่อน,นี้ได้บหลายได้ตเต็งกระตานะทุกคนนี่เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่มากกับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลาในเด้อ